สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่อุ๊ก็จะมาวาดรูปอีกหนึ่งผลไม้นะคะ ที่พี่อุ๊ชอบและก็เชื่อว่าน้องๆหลายคนจะต้องชอบรับประทานเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ แต่ภาพที่พี่อุ๊วาดนะคะ ก็บอกเลยว่ามันเป็นภาพแนวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งเป็นผลสตรอเบอรี่ที่ดูแนวน่ารักสดใสนะคะ ระหว่างที่พี่อุ๊วาดนะคะ ให้น้องๆดูนะคะ พี่อุ๊ก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผลไม้ที่ชื่อสตรอเบอรี่ให้น้องๆฟังนะคะ เจ้าสตรอเบอรี่นี่นะคะ ใครจะรู้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ในสกุลไม้ดอกในวงของกุหลาบนะคะ ไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นกลุ่มเบอร์รี่ในทางพฤกษศาสตร์อีกด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อนะ เป็นญาติกับกุหลาบนั่นเองนะคะ เมื่อเป็นผลอ่อนเนี่ยก็จะมีสีเขียวสีเหลืองนะคะ เมื่อสุกก็จะเป็นสีส้มหรือว่าสีแดงนะคะ เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กนะคะ มีทรงพุ่มเตี้ยนะคะ แต่กิ่งก้านแผ่คลุมดินนะคะ สตรอเบอรี่เนี่ยก็จะมีหลากสายพันธุ์นะคะ มีรสชาติแตกต่างกันไปนะคะ ตั้งแต่เปรี้ยวจัดจนหวานจัดนะคะ แล้วก็นิยมนำมาทำเป็นผลไม้ทานเล่นนะคะ หรือว่าเป็นขนมเพื่อสุขภาพนะคะ วิธีปลูกสตรอเบอรี่นะคะ เขาก็ควรจะปลูกในความสูงนะคะ จากระดับน้ำทะเลถึง 800 เมตรนะคะ แล้วก็อุณหภูมิค่อนข้างเย็นเนาะ อยู่ที่ 10-25 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ควรจะปลูกในที่ที่มีอากาศเย็นตลอดปี แล้วก็มีดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ก็จะนิยมปลูกทางภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ โดยก็นำพันธุ์เข้ามาปลูกหลายๆพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็ ทางดอยอินทนนท์นะคะ อยู่ที่บ้านขุนกลางดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ก็เขาบอกว่า เขาเล่าลือกันว่าเป็นสตรอเบอรี่ที่มีรสชาติที่อร่อยที่สุดนะคะ แล้วก็สร้างรายได้นะคะ ให้กับ เกษตรกรทางภาคเหนือเป็นอย่างมากนะคะ พี่อุ๊เคยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ที่นั่นเนี่ยก็ในทัวร์เนี่ยเขาก็พาเราไปเที่ยวฟาร์มสตรอเบอรี่นะคะ ก็เป็นอะไรที่พี่อุ๊เนี่ยประทับใจมากเลย เพราะว่าเขาก็ปลูกในโดมเนาะ แล้วก็เราก็สามารถเข้าไปแบบเขาเรียกว่าไปเก็บสตรอเบอรี่เนี่ยทานเองได้เลยนะคะ แล้วก็เขาแนะนำให้เราเนี่ยเขาก็จะมีนมข้นหวานมาให้เราเนี่ย1ถ้วย แล้วก็เอาสตรอเบอรี่เนี่ยจิ้มลงไปในนมข้นหวานแล้วก็มารับประทานนะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ สูตรนี้ น้องๆอาจจะลองไปทำตามก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ใกล้ที่จะมีสตรอเบอรี่ออกมาให้เรารับประทานแล้วนะคะ แต่ว่าถึงแม้จะไม่นำไปจุ่มนมข้นหวานนะ สตรอเบอรี่ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าหวานจริงๆ หวานอร่อยจริงๆนะ พี่อูก็คือแบบติดใจเลยนะ จากนั้นก็คือเวลาที่สตรอเบอรี่ในประเทศของเราเนี่ยออกมาจำหน่ายนะ พี่อูก็มักจะนำมาจิ้มนมข้นหวานเป็นประจำนะคะ คือตัวสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่รับประทานแล้วไม่อ้วนนะ แต่นำไปจิ้มนมข้นหวานเนี่ยอ้วนแน่นอนนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ยสามารถจะรับประทานได้ทั้งแบบสดนะคะ แล้วก็แบบที่แปรรูปอบแห้งนะคะ อร่อยเหมือนกันทั้งคู่นะคะ และสตรอเบอรี่ก็มีประโยชน์กับร่างกายมากเลยนะ ไม่ว่าจะซ่อมแซมส่วนที่เสียหายของร่างกาย ช่วยในการมองเห็นต้านมะเร็งนะคะ ลดริ้วรอยนะคะ ลดคอเลสเตอรอล ลดอาการอักเสบนะคะ ช่วยเรื่องความดันโลหิต ช่วยย่อยอาหารนะคะ ช่วยคุมน้ำหนัก และก็ช่วยในการเตรียมการตั้งครรภ์นะคะ โอ้โห สารพัดประโยชน์มากมายเลยนะคะ พี่อูก็แนะนำให้น้องๆรับประทานผลไม้นะคะ เป็นขนมหวานนะคะ แทนขนมกรุบกรอบนะ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์ค่อนข้างน้อย ผลไม้ดีกว่านะคะ พี่อูแนะนำ คราวนี้มาดูกันว่าแพนเค้กรูปสตรอเบอรี่น่ารักของพี่อูกลับด้านมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ บอกเลยว่าเป๊ะปั๊วปังมากเลย พี่อูชอบจริงๆ ถูกใจมากภาพนี้นะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ PDF แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ